สวัสดีครับเบนครับ
สวัสดีพี่อาทิตย์ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
อ่าเมื่อวานนี้วันก่อนเราคุยฮาน่านะครับเราคุยเดลต้าวันนี้สลับสับเปลี่ยนแบบเปลี่ยนวิวเลยนะมาคุยออปชั่นนะออปชั่นนะฮะเริ่มเลยเลยครับเบนครับ
อืม ครับก็พักสักหน่อยแล้วกันนะครับคุยอิเล็กกันมาเยอะนะครับเดี๋ยวจะเอียนหน้าผมว่าโอ้อิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับก็เอ่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรายังดูกันอยู่นะครับอย่าลืมนะผมไม่ได้ดูอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนะครับก็ดู small cap ดูอะไรด้วยนะครับก็อันนี้นะครับถ้าใครมาเอ๊ะหน้าตาแปลกๆนะครับเราเรามีผลงานใหม่ใช่ไหมพี่อาทิตย์เรามีรูปแบบในการนำเสนอตัวของหุ้นใหม่นะครับเอ่อถ้าใครเห็นตาม Facebook ตามช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็จะมีการนำตัวของหุ้นที่เราออกในแต่ละวันนะครับมาเป็นรูปแบบภาพแบบนี้นะครับทุกท่านอาจจะได้ส่งต่อกันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อนะครับยังไงก็ฝากในส่วนของชิ้นงานตัวใหม่สำหรับตัวของรูป หุ้นแนะนำรายวันให้ให้ทุกท่านที่ติดตามกันด้วยนะสวยมากนะครับ
สวยครับ อ่าสวยทุกรูป
ต้องขอบคุณทีมงานใช่ไหมแล้วรูปที่เห็นนี่หลายๆคนอาจจะสงสัยโอ้โหไปหาจากไหนนะครับก็อาจจะแง้มๆว่าเราใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะในการ ทำรูปแบบนี้ออกมานะครับ ก็กลับมาที่ auction นะครับ สำหรับตัวของประเด็น auction ที่เรามาอัปเดตกันในวันนี้ก็คือเรามีการ preview งบนะครับสำหรับตัวของงบการเงินในไตรมาสสี่นะครับซึ่ง ก็เป็นโทนเดิมนะครับที่เราเคยบอกมาตลอดว่าไตรมาสสี่สำหรับตัวของรายได้ก็น่าจะเป็น all time high นะครับสำหรับไตรมาสสี่นี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าจากในภาพนะครับตัวของ ราคารายได้แล้วก็ตัวของกำไรเนี่ยปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่โอ้หลายหลายปีมาแล้วนะครับก็ ไตรมาสสี่นะครับเรายังมองว่าตัวของรายได้ยังโตดีนะครับแล้วก็ตัวของกำไรเนี่ยน่าจะบวกได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ล้านเป็นการแตะร้อยล้านครั้งแรกนะครับสำหรับตัวของกำไรรายไตรมาสซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับก็คือว่าตัวของรถยึดจากทางแบงก์เนี่ยมันยังเข้ามาอยู่นะครับและอย่างที่เราเคยเกริ่นไว้ตัวของ High Season นะครับ ปิดปีนะครับอายุรถคุณไม่ว่าคุณจะซื้อตอนไหนต้นปีปลายปีหรือก็ตามปิดปีเนี่ยขึ้นปีสองสี่รถคุณอายุขึ้นเพิ่มหนึ่งปีละนะครับเพราะฉะนั้นแบงก์เนี่ยก็อยากจะเอารถไปประมูลให้จบๆภายในปีที่ผ่านมานะครับเพื่อที่ราคามันจะไม่ได้ต่ำลงหรือ depreciate หรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นภาพนั้นจริงๆว่ารถมันยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจะมีประเด็นที่เราอยากจะฝากไว้ให้นักลงทุนติดตามนะครับก็คือเรื่องของตัวต้นทุนนะครับเพราะว่าตัวของต้นทุนเนี่ยมันได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับปริมาณรถยึดเข้ามาเยอะเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเยอะแล้วมันจะประมูลได้หมดถูกไหมครับการประมูลเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีเต็นท์รถมีคนมาประมูลเนี่ยเข้ามาประมูลขอไฟแนนซ์ขออะไรต่างๆเพื่อจะให้ผ่านนะครับกลายเป็นว่าอย่างที่เราพูดกัน เอ็น พี แอล สูงแบงค์ไม่ปล่อยกู้ให้ง่ายๆนะครับพอ เอ็น พี แอล สูงขึ้นไอตัวของรถมือสองหรือรถประมูลตรงนี้เนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับเต็นท์ก็ปล่อยรถยากขึ้นราคารถมันก็ตกลงทีนี้พอราคารถตกลงเต็นท์ปล่อยรถยากขึ้น มันก็เลยทำให้ตัวของการประมูลสำเร็จนะครับเดิมเนี่ยเอ่อมันจะอยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้มันค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆจนล่าสุดในไตรมาสสี่มันลงมาในระดับที่ต่ำอยู่เหลือประมาณสี่สิบกลางๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำเลยล่ะซึ่งพอระดับมันต่ำ ตัวรายได้มันยังเกิดขึ้นอยู่นะครับมันยังดีอยู่แต่ตัวของต้นทุนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนิดนึงนะครับจากการที่อ่ะมีพนักงานขับรถไปที่ลานประมูลนะประมูลเสร็จอ่ะราคาเริ่มต้นเท่านี้ไม่มีใครประมูล คุณก็ต้องขับรถกลับไปจอดที่ร้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ต้นทุนตรงนี้วิ่งวนกันอยู่อย่างเงี้ยมันยังไม่วันรุ่งขึ้นก็ขับมาใหม่นะครับอ่ะไม่ผ่านนี่ก็วนกลับไปใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เรื่องของตัวต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแบงก์เองก็ไม่อยากจะลดราคาลงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปเก็บลูกหนี้สูงขึ้น เอ็น พี แอล ก้อนมันก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับตรงนี้ก็เลยมองว่าตัวต้นทุนอาจจะยังคงกดดันอยู่เล็กน้อยแต่ว่าโดยภาพรวมยังถือว่าโอเคไม่ได้ผิดไปจากที่เราคาดเรายังประเมินว่าตัวของกำไรปีนี้ก็จะเป็น all time high ปีที่แล้วยังเป็น all time high นะครับแล้วก็ไตรมาสสี่ยังคงโตดี ทีนี้นะครับกลยุทธ์นะครับเรามองว่าตัวของ เอ็น พี แอล นะครับในไตรมาสสามที่ออกมาที่ระดับสูงสุดในรอบแปดปีเนี่ยไตรมาสสี่น่าจะยังทรงๆนะครับเอ่อถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้นนิดเดียวแล้วล่ะมันควรจะต้องชะลอแล้วจริงๆนะครับเพราะ sentiment มันมันมันเริ่มเห็นสัญญาณว่าแบงก์เนี่ยค่อนข้างเข้มงวดมากๆนะครับใน step ถัดไปเนี่ยอาจจะขึ้นไม่เยอะหรืออาจจะแฟลตๆถ้าเป็นในสองลักษณะนั้นเนี่ยยังโอเคนะครับตัวแนวโน้มน่าจะยังคงดีต่อไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยถ้าเกิดไตรมาสสี่ยังออกมาแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีแนวโน้มลดลงอาจจะต้องมีการเราอาจจะต้องมีการเริ่มลด position ลงนะครับเพราะว่าเราก็เข้ามาดูในส่วนของ option ตั้งแต่ไม่ถึงสิบบาทเนาะแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคามันเริ่มขึ้นมา upside มันก็เริ่มเหลือน้อยตัวของ sentiment ที่เราให้รอเนี่ยก็ เริ่มมาใกล้มาถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายครับผมอยากจะฝากนักลงทุนว่าหุ้นตัวนี้เราออก recommendation มาประมาณเดือนหกปีที่แล้วนะครับแล้วเราธีม Grab and Go เนี่ยมันจะอยู่ในปีนะครับมันพยายามจะเป็น trading ระยะสั้นแต่ว่าเรารอมานานนิดนึงสำหรับตัวของ option นะครับเพื่อมาถึงจุดนี้แหละจุด breakthrough สุดท้ายของ option ก็คือช่วงเดือนกุมภาและเดือนมีนาที่กำลังจะถึงนี้นะครับถ้าดูในบรรทัดสุดท้ายนะครับเราเขียนว่า รอสัญญาณสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นมีอยู่สามข้อนะครับข้อแรกก็คืองบไตรมาสสี่ที่เราประเมินถ้าดีกว่าคาดมันก็ยังไปต่อแต่ถ้ามันแย่กว่าคาดก็อาจจะต้องมีการขายทำกำไร ข้อสองคือการประกาศจ่ายปันผลซึ่งเราคาดว่าณราคาตรงนี้เนี่ยอาจจะจ่ายอยู่ประมาณเกือบเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดใครตามกันมาตั้งแต่ตอนช่วงสิบบาทโอ้ตรงนั้นเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี และสุดท้ายก็คือการประกาศ เอ็น พี แอล ภาพไตรมาสสี่ที่มันจะสะท้อนต่อไปในอนาคตอย่างน้อยๆหกเดือนเนี่ยมันก็จะประกาศช่วงเดียวกันก็คือช่วงกุมปลายกุมภาต้นมีนาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสามข้อที่เรากล่าวไปเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ เดือนครึ่งต่อจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนติดตามนะครับว่าถ้ามันยังมีสัญญาณที่ดีอยู่ อาจจะยังคงถือต่อได้อีกเล็กน้อยนะครับรับปันผลไปแล้วก็ไปดูในช่วงไตรมาสแรกอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดสัญญาณมันเป็นไปตามที่เราคาดหรือว่า in line นะครับอาจจะเป็นจุดที่เราเริ่มขายทำกำไรได้บางส่วนแล้วนะครับแต่จริงๆผมเชื่อว่าก็คงมีการ trading อยู่แล้วนะครับสำหรับนักลงทุนท่านก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นจุดที่เรา เรียกว่าจุดชี้ชะตาเลยแล้วกันว่ามันจะเราจะเอายังไงก็ต่อกับหุ้นตัวนี้นะครับเพราะ Grab and Go เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าพอจบ sentiment หรือธีมที่เราเล่าไปเราก็อาจจะหาหุ้นตัวใหม่มาให้นักลงทุนทุกท่านในอนาคตอีกทีนึงนะครับก็สุดท้ายนะครับเราแนะนำซื้อยังแนะนำซื้ออยู่นะครับสำหรับตัว option นะครับเป้าหมาย สิบสองบาทแปดสิบ ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณเบนครับ สิบสองบาทแปดสิบตรงนี้ยังให้ยังให้
ครับขอบคุณมากครับ
dividend yield หกเปอร์เซ็นต์ อยู่หรือเปล่าครับ
ถ้าไปถึงราคาเป้าหมายนะครับ dividend yield จะลงมาเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ
อืมนะครับอ่ะมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้เป็นกระแสก็คือเทรนด์ของการใช้รถในบ้านเราเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไปไปที่รถไฟฟ้ามากขึ้นแต่ทีนี้ไอ้รถที่เข้าไปสู่เต็นท์เนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นรถที่ใช้น้ำมัน มันจะมีผลต่อ ต่อความนิยมเข้าไปประมูลของของเต็นท์รถมือสองด้วยไหมฮะในอนาคต
ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เราเริ่มมีความกังวลกับเรื่องของตัว อี วี นะครับเพราะตอนนี้ล่าสุดถ้าเกิดดูในตัวยอดขายรถยนต์ อี วี เนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย contribution มันขึ้นมาเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดมือหนึ่งนะเอามือหนึ่ง
อืม ครับ
รถร้อยคันของมือหนึ่งเนี่ยสิบสี่คันเป็น อี วี นะครับขึ้นมาจากตอนต้นปีที่แล้วเนี่ยประมาณแปดประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็คือขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแล้วปีนี้โอ้โหโมเดลใหม่เต็มเลยนะครับตัวของ
อืม
บี วาย ดี ฉางอันอีกแบรนด์อื่นๆอีก สองสาม แบรนด์ที่จะเข้ามาเป็นแบรนด์ใหญ่ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมาเปลี่ยน landscape ของตลาดตัวรถยนต์ด้วยเหมือนกันผมก็เลยมองว่าอย่างนี้ครับพี่อาทิตย์สมมุติว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนรถนะครับ คุณมีสาม option มือหนึ่ง รถปกติรถน้ำมันนะครับมือหนึ่งรถ อี วีหรือมือสองรถน้ำมันนะครับพอมันเป็นแบบนี้ด้วยความที่ว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่ามันเทคโนโลยีมันมาแล้วนะครับตัวของ
ครับ อืม
อี วี มันมาแล้วคนเริ่มใช้แพร่หลายแล้วจากเดิมที่คุณเอ่อเลือกที่อาจจะซื้อรถมือหนึ่งหรืออาจจะซื้อรถมือสองนะครับคุณก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็น อี วี คือพูดง่ายๆเทรนด์ อี วี กำลังจะมาการตัดสินใจเข้าสู่ อี วี มันก็ง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้คนเนี่ยไม่กล้า
อืม
ซื้อรถมือสองแล้วนะครับแล้วไปใช้ตัวของ อี วี แทนเลยนะครับเรียกว่าไม่ไม่ใช่ไม่กล้าแล้วกันเรียกว่า ปัจจัยในการตัดสินใจเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยเราเหมาะกับรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยคนก็ไปเลือกซื้อรถไฟฟ้าซึ่งรถไฟฟ้ามันมีตลาดเดียวคือตลาดมือหนึ่งถูกไหมครับ
อืมอืม
ตลาดมือสองมันยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนบางกลุ่มที่เคยซื้อรถมือสองเป็นประจำอาจจะหันมาซื้อตัวของ อี วี ซึ่งตรงนี้ทำให้ตลาดมือสองอาจจะได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นในปีนี้เป็นปีหนึ่งที่เราอาจจะต้องจับตาดูในประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันครับ
อืม นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรม เต็นท์ประมูลรถเหมือนกันเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันอีกทีนึงนะครับว่าในสถานการณ์ต่อจากนี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณเบนมากๆนะครับสำหรับตัว
ครับ
Auction นะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ